นี่ครับ จะรายงานสดจากสำนักข่าวประชาชนนะครับคนพัทยา ดอทคอม และ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า นะครับ ไปที่บ้านหมู่บ้านห่างไกลครับที่ไม่มีใครไปถึงนะครับ นะฮะ ไปเลยนะครับ บ๊ายบายนะครับนำหน้าไปเลยครับเดี๋ยวผมตามครับ ครับนี่ครับคุณตุ๊กนะครับตัวแทนบริษัทเครื่องสำอางลาชูเล่นะครับเอาค่อยๆปลดออก ครับเพราะว่าพี่เราเราขึ้นบินแล้วเราไปถามคนมาว่าทางนี้มันเป็นที่ไม่ค่อยได้รับของแจกไงเราเลยมามุ่งมาทางนี้ ที่นี่ได้ของแจกบ้างไหมครับ มีอะไรจะฝากถึงนายกยิ่งลักษณ์ไหมครับพี่
ระบายน้ำให้ไวหน่อย
ครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วหยุด น้ำท่วมน้ำหมดเลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยวให้ท่วมโดยทั่วถึงกันครับ ทางอยุธยาได้ไม่ต้องน้อยใจครับ เลี้ยวขวาไปวัดใช่ไหมเมื่อเช้าผมมารอบหนึ่งแล้วมากับคนใครที่เมาเมาเนี่ยครับ นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวพัทยาทุกท่านนะครับในสำนักข่าวประชาชนนะครับ คนพัทยา ดอท คอม นะครับ และ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าเมืองพัทยา
เอาเอาหมุนก่อนหมุนก่อน เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นหาขึ้นก่อน
เรา
ทำทำให้ตรงกันก่อน
ได้มาที่ต่ำที่สุดนะและบ้านที่ไม่มีใครมากันนะครับ
ยังไม่ชินยังไม่ชินปรับระดับยังไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ผมดีกว่า
อ่านะครับสวัสดีครับ
ลุงแดง
อ่านี่
ไม่ที่
ท่วมมากี่วันแล้วครับ
ครับ
อ่าอ่าจะให้ครับ ลุงชื่ออะไรครับ ลุงบุญเลิศนะครับนามคุณอะไรครับ ครับท่วมมากี่วันแล้วครับ
เดือนแล้วมั้งเนี่ย
และและถ้ามันอีกเดือนหนึ่งไหวกันไหม ถ้ามันอยู่อีกเดือนหนึ่งไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวจะไปไหนล่ะ
เออเนาะ มีอะไรจะฝากถึงนายกยิ่งลักษณ์ไหมครับ ทนเนาะนะ เพราะว่าแกก็เหนื่อยมากแล้วนะ
แกก็เหนื่อยวัน
อืมวันๆแกก็ไม่มี นะครับจากสำนักข่าวประชาชนและ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า แล้วก็บริษัทเครื่องสำอาง ลาชูเล่นะครับ ครับเราเป็นภาคเอกชนนะครับเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่รอคำสั่งจากรัฐนะครับเราเข้ามาช่วยเหลือเองครับขอบคุณลุงมากนะครับ ครับรายงานจากสำนักข่าวประชาชน เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า ด้วยระบบ สามจี สวัสดีครับ นะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศจริงนะครับ เกินกว่าสามเมตรนะครับในหมู่บ้านที่ภาครัฐเข้าไม่ถึงแล้วก็ห่างไกลจาก ที่เขาแจกกันนะครับเราได้ลัดเลาะมาจำนวนไกลมากนะครับเพื่อให้มาถึงหลังหมู่บ้านจริงๆนะครับ ไม่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามานะครับนะจะเห็นว่าบางคนก็ทิ้งบ้านไปนะครับเกินกว่าสามเมตรตลอดนะครับนี่ฮะทีมงานของเรานะครับได้รับการอุดหนุนของอของบริจาคจากบริษัทลาชูเล่นะครับ เครื่องสำอางลาชูเล่นะครับคุณตุ๊กพร้อมกับท่านผู้อำนวยการนะครับนะคุณตุ๊กอยู่เรืออีกลำนะครับ รายงานข่าวจากสำนักข่าวประชาชนคนพัทยา ดอท คอม เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า ด้วยระบบ สามจี